โลกโซเชียลแห่แชร์คลิปสุดฮาของเพจ Facebook เฮลพ์ อะ เดน ขององค์กรป้องกันมะเร็งในเดนมาร์กที่มีนายมิคาเอล เบอร์เทลเซน ผู้ดำเนินรายการโทรทัศน์ชื่อดังของประเทศ รณรงค์ขอความช่วยเหลือจากหลายประเทศที่มีแดดแรง ทั้งประเทศไทย สเปน ฝรั่งเศส และอิตาลี ร่วมเป็นอาสาสมัครเตือนชาวเดนมาร์กที่ไปเที่ยวให้ระวังและป้องกันตัวจากแสงแดด เช่นทาครีมกันแดด กางร่ม และสวมหมวก หากต้องอยู่กลางแจ้งเพื่อลดปัญหาผู้ป่วยมะเร็งผิวหนังที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆในเดนมาร์ก ในคลิปเวอร์ชั่นภาษาไทยพิธีกรรายนี้พยายามพูดภาษาไทยแบบไม่แข็งแรงจนแทบฟังไม่รู้เรื่อง และมีชาวเดนมาร์กกลุ่มหนึ่งยืนตั้งแถวสวมชุดว่ายน้ำตามร่างกายมีรอยไหม้จากการอาบแดดเพื่อตอกย้ำให้เห็นถึงปัญหาและอันตรายจากมะเร็งผิวหนัง ซึ่งขณะนี้คลิปดังกล่าวได้รับความนิยมจนมียอดวิวกว่า หนึ่งล้านหกแสน ครั้ง และมียอดไลค์กว่า หกหมื่นสี่พัน ครั้ง หลังจากโพสต์ลงบนโซเชียลเพียงแค่สัปดาห์เดียว